ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะ วันนี้มายก็จะมาร้องเพลงค่ะ ยังไงก็รับฟังกันด้วยนะ เพราะไม่เพราะยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ บทละครทุกตอน คนรักกันนั้นต้องทะเลาะกัน พอถึงตอนจบไตรตรองหัวใจมองตา บอกรักแล้วดีกัน แต่ในชีวิตจริง กลัวสองเราไม่จบดังในละคร ตอนท้ายเรื่องจะเจ็บทั้งสองหรือปลองดองกัน ไม่รู้จะยังไง บางอารมณ์ฉันก็เป็นตัวโกง จนเธอต้องช้ำปวดร้าวแล้วเลิกกัน แต่วันดีๆที่สองเรากอดกัน นั้นอย่าลืม โปรดกลับมาหาคนเดิมๆอีกครั้ง ตั้งแต่เธอเดินไป เหงาจนครวญใจ ละครรักเธอฉันขอเล่นใหม่ สักที จบแล้วนะคะ ไงก็ติดตามคลิปหน้านะ บ๊ายบาย